เจอสติงเสิร์ฟสวยเจ้าห่าง
การท่าเรือได้แต้ม
ไต่เน็ตครับ ก็ยังอยู่ส้มแต่ซัมติงยังไงเล่นเองไหมไม่เล่นเองครับ
ได้อยู่ครับ การท่าเรือได้แต้ม
เปิดได้ครับเจ้าโอ๊ะ
การท่าเรือได้แต้ม
สำนักงานตำรวจแห่งชาติประกอบด้วยหมายเลข1ว่าที่ ร้อยตำรวจ หมดเวลาครับ
การท่าเรือได้แต้ม
ในเซตที่
0-0
3มาชมตัดสินครับเซตที่3ครับกองทัพบกส่งลูกอ่อน เหลือเสิร์ฟยาวครับโอ้โหไม่ดีเท่าไหร่ เอายังอยู่
การท่าเรือได้แต้ม1-1
1 เท่าครับ
1 เท่าครับกองทัพบกเสิร์ฟ ดูจังหวะเสิร์ฟโอ้โห โกเปิดหัวได้ครับ
การท่าเรือได้แต้ม
ที่2-1ครับท่าเรือเสิร์ฟ
การท่าเรือได้แต้ม
นี้นะครับ ในเวลา 11 นาฬิกาเรา
สกอร์อยู่ที่ 2
เริ่มทำการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศระหว่างทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาติแข่งขันกับทีม
ทัพบกเสิร์ฟ แม็กเปิดได้ครับซัมติงเล่นเองครับ
กองทัพบก นะครับคู่ชิงชนะเลิศ
สกอร์อยู่ที่3-2ครับการท่าเรือเสิร์ฟ ทัพบกเสิร์ฟ แม็กของโชว์ชงเองครับ
4-3
4ครับต่อ3การท่าเรือเสิร์ฟ เปิดได้ครับเจ้าโอ๊ะ
การท่าเรือได้แต้มขอเป็นการนักกีฬา
ทัพบกเสิร์ฟครับ เจอสติงเสิร์ฟสวยเจ้าห่าง
การท่าเรือได้แต้ม
เสิร์ฟดีครับ
5-4 ครับ
การท่าเรือเสิร์ฟ ไต่เน็ตครับ ก็ยังอยู่ส้มแต่ซัมติงยังไงเล่นเองไหมไม่เล่นเองครับ
ได้อยู่ครับ การท่าเรือได้แต้ม
เอาแต้มครับ4-6ทัพบกเสิร์ฟ เปิดได้ครับ โดยโชว์มา ยู
การท่าเรือได้แต้ม
5ครับท่าเรือเสิร์ฟให้เก็บอยู่14 6-5การท่าเรือเสิร์ฟ
การท่าเรือได้แต้ม
สวัสดีพี่สินรามอินทราด้วยครับผม6 เท่า ใจซัมติงชง5ครับ 6-6ครับ 7-6ครับ การท่าเรือเสิร์ฟ
เสีย
โอ้ลูกนี้เตะดึง กองทัพบกเสิร์ฟครับ
เสีย โอกาส 8-7
เสิร์ฟจังหวะเสิร์ฟมานี่ก็คือตามนั้นเลยครับ8-7ท่าเรือเสิร์ฟครับ ลงมาเสิร์ฟครับตรงนี้
8 เท่า
เอาครับสกอร์อยู่ที่8 เท่าครับกองทัพบกเสิร์ฟ
8 เท่ากันครับในเซตที่2ทีมขอครับ
ทับแต้ม
สนามที่3เป็นการแข่งขันทีม สโมสรสำนักงานตำรวจแห่งชาติสนามที่4เป็นการแข่งขัน
การท่าเรือได้แต้ม
ทีมกองทัพบก ที่สนามที่ 3รายชื่อนักกีฬาทีมสโมสรสำนักงานตำรวจแห่งชาติประกอบด้วยหมายเลข1ว่าที่ร้อยตำรวจโทกำพลแก้วประสิทธิ์
10-8 ครับ
การท่าเรือได้แต้ม
เอาชนะการท่าเรือไป2-0เซตครับ ในทีม A ที่กำลังเห็นอยู่เป็นการแข่งขันของทีม B
11-9
11-9
9
ทัพบกเสิร์ฟครับ แม็กขอชงเองครับ
การท่าเรือได้แต้ม 10-11
10-11ครับมาดูจังหวะเสิร์ฟของการท่าเรือครับเปลี่ยนตัวมาครับ
เหลือเวลา2 นาทีครับ
ปัง ได้เสิร์ฟแข็งเข้าข้ามครับ
การท่าเรือได้แต้ม
แต่นึกว่าลูกนี้จะเหวี่ยงครับ
12-10
12-10ทัพบกเสิร์ฟ
หมดเวลาหมดเวลาครับ
การท่าเรือได้แต้ม ต่อไป 11-12
11-12ครับ ที่3
ลูกใหม่
ท่าเรือเสิร์ฟ
ครั้งหนึ่ง
ให้ครับ
15 คะแนน
10 คะแนน
โอ้เหวี่ยงครับเตะข้ามครับ
ไทยการท่าเรือได้แต้ม
ลูกนี้เข้าเส้นครับ
13-11 ครับ
แต่วันนี้โทรไปเรียก ไปสติงไปหลังเท้าครับ
เลยต้องเลยครับ 15 หมายเลข4 15 คะแนน การท่าเรือได้แต้ม
สุดยอดครับ
4 25 คะแนน
แต้มเดียวเกมครับ
ของทางด้าน
11-14
ได้ครับเป็นแชมป์ครับโอ้โห
ผู้บัง
ได้อย่างนี้
เซตสุดท้ายหมายเลข4 25 คะแนน
ปิดเกม ปิดเกม
นักกีฬาสีแดง